สวัสดีค่ะทุกคน เกดกำลังจะไปสปาที่ไฮโซที่สุดในปอยเปตค่ะ ไปกับชานนท์ค่ะ แล้วก็ลิลลี่ วันนี้ลิลลี่ค่ะทำหน้าที่เป็นตากล้องค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เรากำลังยืนรอรถอยู่อะค่ะ เขามีรถรับส่งด้วยค่ะ เขากำลังส่งรถมารับค่ะ และแล้วเราก็มาถึงสปาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ที่นี่เปิด 24 ชั่วโมงนะคะ เขาก็จะมีล่ามมารอเราอยู่ค่ะ เพราะว่าที่นี่เขาพูดภาษาจีนกันค่ะ อันนี้เป็นเมนูสปาค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเมนูอาหารค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนวดข้างบนกันค่ะ รอลิฟต์อยู่ พนักงานเขาสวยๆเนาะ อ๋อ
อ๋ออยู่หน้า
อันเนี้ยก็จะเป็นห้องนวด2คน คือว่าถ้ามา2คนก็จองห้องนวด2คนนี้ ก็จะนวดได้พร้อมกันทีเดียว ห้องนี้เป็นห้องอะไรคะนี่มี2 เตียง
อ่ะ อันนี้จะเป็นเตียงนวดค่ะ สามารถปรับนวดในตัวได้เลย
อ๋อแล้วก็ปรับนอนได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ห้องนี้สำหรับ2คน
คนเดียวก็ได้ค่ะสองคนก็ได้ค่ะ
ค่ะ อันนี้เขามีรองเท้า รองเท้านี้ให้เปลี่ยนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จะมีรองเท้าให้เปลี่ยนแล้วก็มีชุดให้เปลี่ยนด้วยนะคะจะเป็นชุดของทางร้านโดยตรงเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีผ้าขนหนูไดร์เป่าผม
ค่ะ อ๋อนวดเสร็จก็อาบน้ำได้เลยเนาะ
ค่ะ
เพราะว่า
ใช่ค่ะ
ห้องน้ำเขาอะ เดี๋ยวพี่แอบดูห้องน้ำอีกรอบหนึ่งสิ
ห้องน้ำก็จะมีอุปกรณ์
ห้องน้ำอ๋ออาบน้ำได้เลยอะ
ใช่ค่ะ สามารถนวดเสร็จอาบน้ำได้เลยค่ะหรือทำความสะอาดตัวได้เลย
อันนี้เป็นชุดที่ให้เปลี่ยนเพื่อนวด
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นขาสั้นแล้วก็เสื้อค่ะไว้ใส่นวด
ค่ะ อ๋อ ผู้หญิงผู้ชายก็ใส่ขาสั้นเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ เวลาเข้ามาก็สามารถแจ้งไซส์ได้เลย
อ๋อ ห้องนี้คือเตียงนอนเลย
ใช่ค่ะ
เหมือนร้านนวดทั่วไป
ใช่
ก็เหมือนกันนะคะ ก็มีนี่ของใช้ แล้วก็ทุกห้องก็จะมีห้องน้ำให้อาบน้ำได้ด้วย
ของเรามีโปรเจคเตอร์ให้ดูด้วยนะคะ นี่ค่ะ
อ๋อ
ก็จะแบบผ่อนคลายอยากจะเปิดเพลงหรือดูหนังอะไรก็ได้เลย
อันนี้ก็เป็นห้อง3เตียงค่ะ แล้วก็เหมือนกันมีโปรเจคเตอร์เหมือนกัน อันนี้เป็นห้องใหญ่ค่ะ มีอ่างอาบน้ำด้วย น่ารักเชียวนี่เขาก็เอาชุดมาให้ ทุกคนจะได้ชุดคนละหนึ่งชุด และชุดเนี้ย ใส่กลับบ้านได้ด้วยนะ หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ไม่ คือว่าเขาว่าจะมีชุดที่ให้ใส่กลับบ้านได้เลย แต่ไม่รู้ว่าชุดเนี้ยใส่กลับบ้านได้หรือเปล่าต้องถามเขาอีกทีนึง แล้วเมื่อกี้ในห้องก็จะมีแต่ไซส์ L เขาก็เลยไปเอาไซส์ S มาให้ เขาให้ชุดอะตามไซส์ลูกค้าเลยนะ ไม่ใช่ว่าทุกคนใส่ไซส์เดียวกันหมดนะนี่ไซส์ S ถ้าเป็นคนตัวโตก็จะมี M L XL อะ ดีๆเนาะ เปลี่ยนชุดก่อนนะ
你好，技师可以进来吗？你好。
ค่ะ
贵宾你好，我是96号，很高兴为您服务。这边请。
เฮ้ยน้ำหนักมือเขาดีมากเลยอะ
จริงเหรอ
แค่เริ่มต้นนวดก็แบบรู้สึกสบายอะ
อุ้ย อุ้ยอยากลองอ่ะ โอ้ยตอนนี้เขาก็ยกอาหารมาเสิร์ฟด้วย มีอะไรบ้าง
អត់លើផង
ฟังนี่ได้นะคะ
อันนี้อีเกบง
អមីស៊ូគ្រឿងសមុទ្រ
ก๋วยเตี๋ยว ทะเลจานนี้เก๋
អាហ្នឹងមីស៊ូជើងជ្រូក
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวขาหมู อันนั้นใบเก๋
អាហ្នឹងបាយជើងជ្រូក។
อันนี้คือข้าวขาหมูนะคะ ได้กันคนละชามนะคะ
เขาเก่งมากเลยอ่ะ ดีอ่ะน้ำหนักมือเขาดีมากเลยอ่ะ
บ้า
ชอบเขานวดตอนนี้มากเลยอ่ะ มันสบายมาก เก่งมากเลยอ่ะหมอเขานวดเก่งมากฝีมือดีมากน้ำหนักดีมากแล้วก็สบายมากนี่คือคอร์สเล็กนะจริงๆเขามีคอร์ส2ชั่วโมงที่เขาจะมีตั้งแต่คลีนหน้านวดหัวแล้วก็ นวดไปจนถึงนวดเท้าเลยอ่ะ อันนั้นก็คือ7,000แต่อันเนี้ยครึ่งหนึ่งคือ3,500ฮะ มันดีนะ ตู้เนี้ยค่ะเขาก็เอาไว้บริการลูกค้าก็จะมีผลไม้มีเครื่องดื่มมีเยอะแยะเลยอะค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยค่ะ ลูกค้าทุกคนสามารถมาใช้บริการสระว่ายน้ำนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวลิลลี่กับชานนท์นะคะจะสปาที่ห้องนี้คือจะมีหนึ่งคนที่นวดเท้าแล้วก็อีกหนึ่งคนนะคะสปาหู อาชานนท์มานวด
หนู
ชานนท์เป็นคนนวดเท้าค่ะ
เท้าจ้ะ
ใส่ลงไปเลยใช่ไหม อ๋อ
น้ำร้อนไหมอ่ะ
อุ่นๆ
อุ่นๆเหรอ
ใช่
เขามีถุงชาด้วยนะนี่
อ๋อ
这个是药包。
โอเคได้
<laughs> ดีไหมชอบไหม
ชอบจะมาบ่อย
อ่า
เธอก็มาบ่อยๆสิคะ
นี่เท้าก็ยังแช่อยู่ ยังอุ่นๆอยู่ใช่ไหม
ๆใช่
ลิลลี่ตอนนี้ก็จะแค่หูเขาเรียกสปาหูครึ่งชั่วโมง เวลามาสปาเราใส่ชุดเหมือนเหมือนกันนี่ทุกคนใส่ชุดสีเดียวกันหมดเหมือนกันอ๋อมันสนุกนะเมื่อกี้เห็นข้างนอกค่ะมากันเป็นแก๊งๆเลย4-5คนนะเห็นเขาหัวเราะกันสนุกมากเลยอะ
ดีเลยอะค่ะเขาสปาเท้าอย่างดีแล้วนิ่มด้วยครับ
ชอบนะสิ
ชอบมากเลยครับ อยากให้มาลองนะครับทุกคนดีมากเลยครับ
โอ้ยอันนี้ดีอ่ะ รู้สึกฟินอ่ะ คุณเกดฟินมากเลยอ่ะ ฟินมากแอบหลับไปเมื่อกี้อ่ะ
สนุกไหม
สนุกมาก
สนุกมาก
เป็น
เลยเนี่ย
เหมือนเป็นแก๊งชุดนอนที่มาสปาแล้วแบบโอ้สนุกอ่ะมัน
ใช่ คือมันดีมากเลยอ่ะคือแบบว่าคุ้มมากเลยนะเขามีบริการอะไรแบบว่าเครื่องดื่มแล้วก็อาหารให้ด้วย
น่ารักดี มีรถรับส่ง
ส่ง
มีชุดให้เปลี่ยนเดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนจากชุดนี้คือชุดนี้เป็นกางเกงขาสั้นแต่เราจะต้องเปลี่ยนเป็นกางเกงขายาว
ด้วย ที่ขายาว
เพราะว่าเขาให้ชุดกางเกงขายาวนั้นใส่กลับบ้านเหมือนให้รู้ว่าเนี่ยแก๊งเนี้ยมาสปานี้นะแล้วก็ใส่ชุดเหมือนกันเดินออกจากร้านอุ๊ยน่ารักอ่ะเพิ่งจะเห็นร้านเนี้ยเป็นร้านแรกในปอยเปตนะน่าจะมีที่เดียวในปอยเปตตอนนี้
ใช่ ใช่ใช่
จริงๆอ่ะอยากอาบน้ำก็ได้นะเขาก็มีห้องน้ำเขาก็มีให้อาบน้ำได้ด้วยแล้วถ้าจะสระผมเขาก็มีนี่ไดร์เป่าผม ดีมากเลยนี่มีผ้าขนหนู
เธอใส่
ผ้าขนหนูตรงนี้มี2ผืนข้างในนนก็มีอีก2สำหรับคลิปนี้เกดคงต้องขอจบแค่นี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบายค่ะ เนี่ยค่ะเป็นรถที่เขาเอาไปรับเราเมื่อกี้ตอนที่เขาไปรับอะเราถ่ายไม่ทัน นี่แล้วเขาก็จะไปส่งเรา เดี๋ยวเกดจะพาไปดูทางไปสปากันนะคะพอดีตอนกลางคืนนะคะมันดูทางยากเกดก็เลยพาไปดูตอนเช้าดีกว่าค่ะ เราจะเริ่มต้นกันที่วงเวียนปอยเปตค่ะ แยกนี้ถ้าเลี้ยวซ้ายไปประกายใบค่ะ ขวามือที่เห็นรั้วสีเหลืองนี้ก็คือสถานีรถไฟปอยเปตค่ะ อันนี้ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปวัดตราดค่ะ ซ้ายมือที่เห็นต้นไม้เยอะๆนั้นคือวัดป่าเลไลค่ะ ถ้าเราเห็นวัดป่าเลไลก็แสดงว่าเราใกล้จะถึงแล้วค่ะ เพราะว่าสปาอยู่ขวามือค่ะ สปาที่เราจะมาคือตึกสีเหลืองขวามือนี้ค่ะ ตรงนั้นคือวัดป่าเลไลค่ะ ใกล้ๆกันเป็นคลินิกที่เกดเคยมาถ่าย แล้วอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วค่ะ คือที่นี่ ตอนกลางคืนอ่ะจะสวยกว่านี้ค่ะ ใกล้ๆกันเป็นร้าน พาสต้าค่ะ แล้วก็เข้าไปทางโน้น ซ้ายมือแยกเนี้ยค่ะ เข้าตลาดซาเกียะตรงไปเป็นโซน3ค่ะ